กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิบากบ้านบ้านนะครับ วันนี้มากับโปรเจกต์ เรดเดอร์ ครับ Ep สาม นะครับ ก็วันนี้ตั้งใจว่าจะ ตัด ในส่วนของชุดท้ายของเดิมออกนะครับ แล้วก็จะทำขึ้นโครงชุดหน้ารอ รอก่อนนะครับขึ้นโครงชุดหน้าหมายถึงว่า ทำพวกค้ำกลางแล้วก็โช้คหลังนะครับ รอระหว่างรอชุดเปลือกก่อน เพราะว่าผมก็จะเปลี่ยนโช้คหลังใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวจะหยิบให้ดูครับ นี่นะครับโช้คตัวนี้นะครับที่จะเปลี่ยนใหม่ คือจะยาวกว่าของเดิมนะครับแล้วก็จะทำค้ำขึ้นมาใหม่ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มถอดอุปกรณ์แล้วก็ตัดชุดท้ายกันเลยครับผม โอเคครับตอนนี้ถอดออกหมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะเจียแต่งซะหน่อยนะครับแล้วก็จะได้ขึ้นโครงกลางกันเลย โอเคครับ ครับผมตอนนี้ก็ ทำค้ำกลางแล้วก็หูโช้คบน แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เชื่อมตอนนี้กำลังเล็งไว้ก่อน ก็จะประมาณนี้ครับ อ่าโอเคเดี๋ยวไปเชื่อมกันเลยครับ ครับต่อไปก็จะเป็นชุดค้ำต่างๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับมีจุดนี้ แล้วก็จุดนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับนี่ อันนี้กำลังเริ่มตัด ยังไม่ได้เชื่อมนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับชุดหน้าประมาณนี้นะครับ แต่ยังไม่ได้เชื่อม หมายถึงว่าเชื่อมเต็มนะครับเชื่อมแต้มๆไว้ก่อน เพราะว่ามันต้องถอดเครื่องถอดออกมาพลิกเชื่อมอีกทีนะครับ นี่ครับ องศาโช้คประมาณนี้ครับ ก็จะมีค้ำกลาง แล้วก็ค้ำนี่อีกที อ่า โอเคครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบโช้คกันครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่า โอเค เหนื่อย ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เมื่อกี้ลองขย่มดูแล้วก็ องศาที่ที่ผม เอ่อ ไอ้นี่อยู่แล้วนะครับ รู้มุมอยู่แล้ว เพราะว่าเคยใส่ แปลงใส่ เอ็ม เอส เอ็กซ์ และรู้ความเอียง ก็จะอารมณ์ประมาณ ถ้าให้เปรียบเทียบก็ประมาณอารมณ์เหมือน เอ็ม เอส เอ็กซ์ แปลงใส่โช้คหลัง เค อาร์ ครับ คันนี้ผมขี่อยู่ อันนี้เป็นของเดิมครับที่ตัดออก รวมโช้คด้วย โอ้โห หนักมาก เนี่ย หนักจริงครับ เราจะเปลี่ยนใหม่ เอาให้เบากว่านี้ แล้วก็ เสริมจุดยึดเข้าไปให้มันแข็งแรง เนี่ยครับ ทำชุดกลาง โช้ค ค้ำโช้คอะไรต่างๆไว้รอก่อน ชุดเปลือก ยังไม่มาก็คือทำช่วงนี้ไปก่อน คือเรายังไม่รู้ขนาดของเปลือกเบาะถังนะครับ ว่ามันขนาดเท่าไหร่ก็เลยยัง ไม่ได้ทำต่อ ก็น่าจะจบแค่นี้ อี พี นี้ ถ้าใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ รอชมตอนต่อๆไป อ่า น่าจะอีกไม่นานแล้วครับ ก็ถ้าขึ้นชุดนี้แล้วก็ชุดท้ายก็แป๊บเดียวครับ เปลือกเบาะถังก็ทำหูยึดต่างๆ แล้วเราก็ไปทดสอบกัน ก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับ ก็อาจจะมีขึ้นล้อใหม่ใส่ล็อกยาง ใส่ประคองโซ่ เปลี่ยน อ่าพักเท้าเป็นของวิบากแล้วก็ซีลโช้คนี่ยังไม่ได้แก้เลย ก็จะประมาณนี้ครับรายละเอียดยังเหลืออยู่ ยังไม่หมด ค่อยๆเริ่มทำไปขยับขยับไปทีละนิดนะครับ ใครที่ทำอยู่ก็เป็นกำลังใจให้ครับ ก็ไม่ต้องรีบครับ มีเงินค่อยทำครับ รถพวกนี้ เอารถที่มันใช้ในชีวิตประจำวันไว้ก่อน รถพวกนี้มีเงินค่อยใส่ทำขี่ โอเคครับ อี พี นี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ